ตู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 
ขอบคุณคลิป original แฮรี่ พอตเตอร์แก๊กจากประเทศฝรั่งเศสนะครับ ที่ให้เรามายำซะเละและก็มาตัดต่อเพิ่มนิดหน่อย แล้วก็ขอขอบคุณสปอนเซอร์ทั้ง2แบรนด์ด้วยนะครับ ที่เขาไม่ได้ให้อะไรกูเลย กูแค่อยากเอามาแปะเฉยๆ
แฮร์รี่ นั่นเฮอร์ไมโอนี่นี่
คุณแฮรี่ พอตเตอร์ต้องการถอนเงินสักหน่อย ลงตรงนี้แหละ กูจะส่งรถ
ฮะ ซาวมึงจะอลังการทำไม แค่ถุงเล็กๆถุงเดียว
โธ่ไอสัตว์เซฟตั้งใหญ่ใส่แค่เนี้ย
เฮ้ย
อาจจะ
เซเวอรัส มึงมาสายแล้วทำไมยังไม่นั่ง ยืนอ้ำอึ้งรอพ่องตัดริบบิ้นนะ ขอโทษครับ พ่อผมตัดแล้วผมไปนั่งแป๊บ
แน่กวนตีนไอสัตว์
มึงนั่งเบาๆไม่เป็นเหรอวะ
เสียงอะไรวะ
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ
อุ้ย
กลิ่นนี่ไล่มาเลย
หางหนอน มึงไปบอกให้พวกมันเอากันเบาๆหน่อยดิ
ได้ครับนายท่าน
มึงกากจังเล่นไหม อีควายเขาเล่นกันแบบนี้ นี่เป็นบ้าเทพมั้ยละมึง
โถอีดอกกากกว่ากูอีก
ผู้เข้าแข่งขันคนแรกได้แก่ เฟอร์เดอรากู
เย้อีดอกกูได้เป็นไงละมึง กูจะตบตูดอีนางชนีแล้วก็เย็ดตูดตัวผู้ให้ระบมไปเลย
โถอีตุ๊ดเอ้ย ผู้เข้าแข่งขันคนที่สองได้แก่วิกเตอร์คลอม
พวกเราเหล่าชนีทอมดี้จะไม่ยอมให้อีกระเทยได้แชมป์หรอก
มึงไปไกลๆตีนเลยอีเบียน
ค่ะ
ผู้เข้าแข่งขันคนต่อไปฮอกวอตส์ส่งเข้าประกวดลูเบียสแฮกริด
ผมเองครับผมเองโถไอ้อ้วนเอ้ยกูกลับไปเล่นทวายไลท์ดีกว่า เอาใครอีกวะ สีม่วงแม่งต้องเป็นเกย์แน่เลย อัลบัส ดัมเบิลดอร์เฮียแล้วไง
สุขสันต์วันเกิดนะแฮร์รี่
ออกไปจากบ้านกูเดี๋ยวนี้ไอ้ยักษ์อ้วนเคราดกโสโครก กูไปก็ได้ไอ้สัตว์
เพื่ออะไรวะ
กูก็ไม่รู้ เธอคือพ่อมดแฮร์รี่
เรื่องของกูปะวะ
ไม่ตลกนะแฮร์รี่ศาสตราจารย์ดัมเบิลดอร์ให้เอามาบอก
ก็เรื่องของมึงไง
หรอ ก็ได้ก็ได้ <coughs> ก่อนไปขอพูดอะไรนิดหนึ่งไอ้เหี้ย อะไรของพวกมึงเนี่ยกูงง 1 2 3เอาเดคิดาบรา เก่ง ฉลาดแกมโกงสเลปเทเลน แฮ่ ไอ้หนุ่มนี่ทั้งโง่เง่าเตาตุนบ้านจนไม่รอ ไปสเลปเทเลน อนาคตผัวกู
ควยอะไรกริฟฟินดอร์
มึงบ่นอะไรวะกูรำคาญเว้ย
ควยอะไรกริฟฟินดอร์ ควยอะไรกริฟฟินดอร์กูมีกระดอ
พอได้ยังไอ้เฮียแวน
เพื่อนกู
โอ้ มึงเสร็จกูแน่
กูจะตุยตูดมึง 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 ตูดมึงระบม
โอ้เธอเข้ามาตอนไหนเนี่ยพอตเตอร์ได้ยินหรือเปล่าไม่ได้ยินครับ ต้านพลังคาเมอาเม ผิดเรื่องและไอ้สัส
ได้ไม้เป็นแลกไอติมแล้วเว้ย <laughs> เป็นข่วยเลยดังแหนบ กูไม่น่ารอให้มึงเรียนจบตั้ง7ภาคเลยไอ้เหี้ยแหว ยังไม่จบไอ้สัตว์ ตื่นได้แล้วรอพ่อมึงตัดริบบิ้นเหรอตื่น ลืมไปพ่อมึงตายแล้ว เอ้ากูฝันไปแล้วเนี่ยฝันโคตรมันเลยตั้ง7ภาค ฟังฉันนะมันต้องออกเสียงแบบนี้เรวิโอซาไม่ใช่เรดิโอซาถ้ามึงเก่งนักมึงก็ทำเองดิอีดอก มึงดูกูวิงการเดียมเรวิโอซา พวกเธอคุยอะไรกันฮะ อุบาทแล้วไง หนักกว่ากูอีก กูไปละ เฮ้อ เซตเติมเซมบรา ซูซีตุดอวดาคิดาบรา ขอโทษครับสงสัยไอ้เฮียแว่นคงดูเอวี อยากรู้อะไรไหมพอตเตอร์ อะไรอะ ข้า คือพ่อของเจ้า มันสวยมาก สวยสุดๆช่างงดงามนายว่าไหมสวยก็เฮี้ยละ19 ปีต่อมา ไปกันเถอะลูกครับพ่อ ชาญชลาที่9เศษ3/4รีบไปเถอะลูกพ่อแม่จะได้เด้ากันแม่รักลูกนะจ๊ะครับแม่เย้มุ่งหน้าสู่วันพีชฮูยาฮ่าว้าวนก แฮรี่ พอตเตอร์ เหี้ยแล้วไง แล้วก็จบกันไปนะครับสำหรับคลิปแฮรี่ พอตเตอร์ตัดต่อซะเสียนะใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ให้ผมนะครับอย่าลืมกดแชร์ด้วยถ้าเกิดชอบมากๆจนอยากบอกต่อนะถ้าเกิดใครชอบฉากไหนหรือยังไงเป็นพิเศษก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้านล่างด้วยสำหรับใครที่อยากดูคลิปอื่นๆก็กดไปได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการ cast เกม LEGO Harry Potter Year 5 to 7 หรือคลิป Harry Potter ฮากากที่ฮา สุดๆไปเลย อวยตัวเองก็เป็นนะครับ แล้วก็คลิปซีรีส์รู้หรือไม่นะครับของสัตว์โลกอมตีนนะครับที่ผมเอามุกมาพากย์แล้วก็เพิ่มเติมเข้าไปจนเละถ้าอยากดูคลิปอื่นที่ไม่เกี่ยวข้องกับ 3 คลิปแนะนำนี้ก็กดเข้าไปในช่องได้เลยนะครับผมก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆนะที่ดูคลิปนี้จนจบนะครับสำหรับวันนี้ผมนายเคียวหวยต้องขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับผม